อ่ามาดูท่อนโซโล่ intro ครับเพลงนี้อยู่ใน key A minor เริ่มต้นด้วยสายสองช่องที่สิบ ครับ แล้วก็ hammer on ติดเราดีดหนึ่งครั้งตรงนี้แล้วก็ hammer on มาช่องที่สิบสาม จากครับสิบกับสิบสาม สี่ชุดสอง สาม สี่ จากนั้นเราก็จะมาดีดสายหนึ่งช่องที่สิบสอง pull off มาสิบของสายหนึ่ง สี่ชุดเหมือนเดิม สอง สาม สี่ กลับขึ้นมาเหมือนเดิมช่องสายสองที่สิบสาม pull off มาสิบ ดีดหนึ่งครั้ง อ่า hammer on hammer on ไปสี่ชุด อ่าแล้วลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสอง pull off มาสิบเหมือนเดิม สี่ชุดนะ อ่าพอชุดที่สี่ มันจะมาลงสายสายหนึ่งช่องที่สิบสอง pull off สามพอชุดครั้งที่สี่ มันจะมา pull off มาช่องสิบแล้วเราก็รูดทิ้งไปเลย นะครับ